ทำจิตให้มันนิ่งให้เป็น ให้มันล็อกให้มันอยู่นิ่งให้มันได้ มันถึงจะไม่วุ่นวาย ถ้าวุ่นวายมันจะทุกข์ ล็อกให้มันอยู่นิ่งให้มันได้ ให้มันไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายถึงจะเห็นความจริงของจิต จึงจะเห็นทุกข์ ถ้าทุกข์อยู่มันไม่เห็นทุกข์ จนกว่ามันจะสุข ปราโมทย์ปีติสุข เอกัคคตาอุเบกขาเกิด ถึงจะเห็นทุกข์ เมื่อทุกข์อยู่นะไม่เห็นทุกข์ จนทุกข์มันเบาบางมันคลายไปความสุขมันเกิด แล้วก็จะเห็นทุกข์ เมื่อใดทุกข์อยู่เราไม่เห็นหรอกทุกข์ ทั้งที่มันทุกข์อยู่นั่น เมื่อใดผ้ามันดำอยู่มันไม่เห็นหรอกความขาวนะจนว่าความดำมันจางไปจางไป ก็จะเลยเห็นความขาว ถ้าทุกข์อยู่จะไม่เห็นทุกข์ ถ้าดำอยู่เราจะไม่เห็นว่ามันดำ จนกว่ามันขาวขึ้นแล้วจะเห็นว่าผ้าดำ ถ้าทุกข์อยู่ก็ไม่เห็นทุกข์คน เมื่อมันโง่อยู่เราก็ไม่เห็นไม่รู้จักเลยว่าทุกข์เป็นยังไงหรือว่าไม่ทุกข์นั่นแหละ ทั้งที่อยู่กับทุกข์นั่นแหละ เมื่อตกนรกอยู่ก็ไม่เห็นนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้วเธอโอ้อันนั้นหม้อนรกก็ได้ เมื่อหนอนมันอยู่ในส้วมมันก็ไม่เห็นว่ามันเป็นส้วมเลย เห็นว่าที่อยู่มัน แต่พอพ้นไปจากนั้นแล้วเธอจะเห็น คนเมื่อตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสก็ไม่จะรู้จักว่าเรา อยู่ในกิเลสไม่รู้จักเลย ทั้งที่อยู่กับกิเลสนั่นแหละแต่ไม่รู้จักกิเลส จนกว่าจะพ้นจากกิเลสซะก่อนมันถึงจะได้มันถึงจะรู้จักพ้นจากนิวรณ์ แล้วจะเห็นนิวรณ์ เมื่ออยู่กับนิวรณ์มันกินหัวอยู่นะไม่รู้จักว่ามันกินหรอก นี่แหละมันยากตรงนี้เลยคน เมื่ออยู่ภายใต้วัฏฏะสงสารก็ไม่รู้วัฏฏะสงสารเป็นยังไง จนกว่าจะพ้นออกมาบ้างก็จะเห็นวัฏฏะสงสาร จนมันวิมุตตินั่นแหละ นี่วัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิด จะว่าทำจิตให้สงบให้ถึงฌานสามฌานสี่ ทำให้ได้ ล็อกเอาเลย มันเก่งแล้วนะล็อกเอาเลยถ้าใครยังไม่เป็นก็ทำตามขั้นตอน เริ่มต้นทำตามขั้นตอนที่1 2 3 4ด้วยการดูลมหายใจเข้าออก เพ่งอยู่ที่ปลายจมูกชานจมูก ดั้งจมูก เพ่งอยู่ที่เดียวที่ใดที่หนึ่งจ้องอยู่ตรงนั้น หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาที รู้ทุกเสี้ยววินาทีเสี้ยวของเสี้ยววินาที แบบนั้นแหละ มันถึงจะเริ่มเข้าใจ เมื่อใดมันสงบลงปาโมทย์เกิดปีติเกิดสุขเกิด เอกคตาเวขาเกิด นั่นแหละถึงจะรู้ว่าวุ่นวายเป็นยังไงสงบสุขเป็นยังไง มันจะเห็นความต่าง เวลาฌานมันเสื่อมมันก็เห็นความต่าง เห็นว่ามันทุกข์ มีฌานก็เห็นว่ามันสุขสบาย ฌานเสื่อมเห็นทุกข์เห็นสุขเห็นสุขเห็นทุกข์เลย เริ่มฉลาดขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนไม่รู้สุขมันอยู่ตรงไหนไม่เคยเห็นสุขเลย คนธรรมดานะไม่เคยเห็นหรอกสุข นึกว่าตัวเองสุขอยู่ตลอด ได้รักก็ว่าสุขได้โกรธก็ว่าสุขได้เกลียดก็ว่าสุขได้กลัวก็ว่าสุข นึกว่าเป็นความสุข พอมันโง่อยู่ก็เป็นอย่างนั้นแหละสิก็มันจะฉลาดขึ้นมาพอฉลาดขึ้นมาก็เห็น ว่าเป็นยังไง ทุกข์กับสุขเป็นยังไงเห็นต่าง ว่าเห็นความแตกต่างกัน มันโง่อยู่ก็ได้โกรธก็ว่าดี มีความสุขเหลือเกิน เพราะได้โกรธ ได้รักก็ว่าดีมีความสุขเหลือเกินเพราะได้รัก มันรู้สึกดีไปหมดได้รักได้เกลียดได้โกรธได้กลัวได้โกรธได้เกลียดเกลียดก็ว่าดี เกลียดเขาก็ว่าดี ไม่ได้ว่าไม่ดีแล้วทั้งที่เกลียดเขานั่นแหละแต่ว่ามันดีอยากเป็นอย่างนั้น อยากโกรธอยากเกลียดอยากรัก นึกว่าเป็นความสุขก็ มันไปเพลินอยู่แต่กับอันนั้น เมื่อได้เห็นโทษของมันก็คือเมื่อได้มีฌานก็จะเห็นโทษของมัน จิตที่มันนิ่งมันเป็นหนึ่งมันไม่กระเพื่อมมันไม่หวั่นไหวแต่จิตมันนิ่ง มันเสถียรนั่นแหละ จิตที่มัน วูบวาบหวั่นไหว ฝันเฟือฝันเฟือนไปเลยนะจิตนั้นมันเป็นจิตที่ใช้ไม่ได้ นิ่งเป็นความสุขเป็นความสงบเอกคตาอุเบกขานิ่งเป็นหนึ่งสุข อุเบกขาอยู่เป็นสุขหรือเอกคตาอุเบกขาสองฌานฌานที่สามกับฌานที่สี่ มันถึงจะเห็นโทษชัดเจนเลยนะเห็นโทษของกามและอกุศลธรรมทั้งหลายว่าทำให้จิตมันหวั่น ไหวมันกระเพื่อมมันสั่นมันคลอนมันดิ้นมันดีดมันดิ้นมันยุ่งมันวุ่นมันวาย เห็นความวุ่นวายของจิต เมื่อความวุ่นวายของจิต ไม่อยากวุ่นวาย มันก็เลยสงบลงบัด จิตถึงจะสงบลงได้ ก็อยากแต่เข้าฌานอยู่ ไม่อยากคิดอะไรเลยอยากเข้าแต่ฌานทั้งวันทั้งคืน ไม่อยากยุ่งกับใครเลยไปคิดอะไร ให้อยู่คนเดียวก็อยู่ได้เฉย ถ้าไม่มีเมตตามันอยู่ได้เฉยนะแต่มันมีเมตตาอยู่นั่นแหละ งั้นก็อยู่เฉยเลย ไม่ยุ่งกับใครนะ ที่ไปยุ่งเพราะเมตตานั่นแหละหมูหมาเป็ดไก่ คนสัตว์ เพราะเมตตา มันถึงยุ่งไม่งั้นไม่ยุ่งเลย ไม่ยุ่งกับใครเลยก็ได้ มันมีเมตตานั่นแหละ เป็นตัวที่ยังยุ่งเกี่ยวกันอยู่เพราะมันมีเมตตาอยู่ ไม่งั้นกินข้าวแล้วก็เฉยเลย อิ่มเลยอด ยังกับไผ่ แต่ว่าตัวเมตตาได้เลยที่มันยุ่งกับคนอยู่นะ เห็นสัตว์โลกทั้งหลายเห็นมันทุกข์อยู่ได้เลย เห็นปัญหามันเยอะเต็มหัวแต่ละคนมีแต่ปัญหามีแต่ทุกข์ มันก็เลยไปยุ่งกับเขาอยู่เพราะอะไรไม่งั้นก็ไม่ยุ่งเลย ไม่ยุ่งกับใครเลยไม่งั้นยุ่งอะไร ใครเป็นอะไรเรื่องของเขา เนี่ยถ้าไปเมตตา มันก็มีเท่านั้นแหละใครจะตายใครจะเป็นเรื่องของเขายุ่งอะไรฮะ แต่ว่าสัตว์โลกนี่บางทีมันก็ไปไง บางคนก็หาทางออกอยู่ อยากออกอยู่หาทางออกอยู่พยายามอยู่ มันก็ต้องช่วยเหลือ คนบึกคนบืนหาทางออกอยู่พยายาม เหมือนนกเขาที่มันอยู่ใน กรงอยู่ในตุ่มในกรง อยากออกหาทางอยู่ ก็ปล่อยบัดเสียหาช่องให้มันพอเห็นช่องมันก็ออกได้เลย เมื่ออย่างนั้นเลยช่องทางให้เขา ได้ออกไป ช่องทางที่หนึ่งก็คือฌาน ที่จะออกจากความวุ่นวาย ความทุกข์ความวุ่นวายโศกเศร้าพิไรลำพันธ์ไม่สบายใจคับแค้นใจ เหล่านี้ก็ อาศัยอะไร ไม่ได้อาศัยอะไรนะอาศัยอะไร อาศัย ฌาน อาศัยปาโมทย์ปิติสุขเอกัคตาอุเบกขา เอานี้มาใส่เสีย อันนั้นก็หายไปรักโกรธเกลียดกลัวก็หายไปโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหโศกเศร้าพิไรลำพันธ์ไม่สบายใจคับแค้นใจก็หายไป สุขมาแทน ปาโมทย์มาแทนปีติมาแทนสุขมาแทนเอกัคตาอุเบกขามาแทน อันนี้คือเอามาแทนกันเอาสิ่งหนึ่งมาทดแทน สิ่งหนึ่ง เอาสุขมาแทนทุกข์ เอาสงบมาแทนความวุ่นวาย สงบร่มเย็นเป็นสุขแทนความวุ่นวายทุกข์ แทนกันไปชดเชยทดแทนกัน แต่ก่อนไม่เคยรู้ว่าฌานมีแล้วทำฌานได้ทำฌานเป็น แล้วมันจะสุขพอทำเป็นแล้วก็จำได้ รู้เร็ว จำได้ด้วยแล้วก็รู้เร็ว ก็ทำเอาวันนี้ทำเอาทำมีแต่อยากทรงอยู่อย่างนั้นไม่อยากไปใด นี่ว่าทรงฌานฤาษีชีไพรเขาก็ทำมาก่อน ตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้าได้ซ้ำไป เขาทำเป็นมาตั้งนานในเรื่องฌาน ชาติที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก่งนะ ประเทศอินเดียนี่นะเขาเก่งเขาพยายามทำอยู่ไม่ถอยนะตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าถือว่า พระพุทธเจ้าก็มาต่อยอดเอาของเขา นี่แหละ เพราะเขาทำมาก่อนแล้วแต่มันไม่ถึงของเขาทำไงมันก็ไม่ถึง มันถึงแต่ฌานแปด บทเท่านั้น เนี่ยพระเจ้าก็มาต่อยอดให้เขา ก็ทำตามหลังเขามาก่อน ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่หา เขาสอนในเรื่อง สมาธิภาวนาตบะฌาน ปรัชญาชีวิตเขาสอนกันแบบนั้น สอนปรัชญาชีวิต เรื่องกายเรื่องจิตเขาก็ถกกันอยู่เรื่องนี้ศาสนาพุทธศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์นั่น ส่วนศาสนาคริสต์กับอิสลามเขาไม่ค่อยถกกันเรื่องนี้หรอก แต่ว่าฮินดูกับพุทธนี่เอากันอยู่อย่างนี้แหละ พราหมณ์กับ พราหมณ์ศาสนาพราหมณ์เขาก็ศึกษามากเลย ที่ว่าพราหมณ์นั่นก็คือพวกนั่นแหละ พวกพรหมพวกพราหมณ์ก็คือพวกนั่งสมาธิภาวนา พวกหนึ่ง พวกอ้อนวอนบูชาบวงสรวงอ้อนวอนอีกพวกหนึ่งศาสนาพราหมณ์มีสองพวก พวกตอนหลังมาไม่เหลือแต่พวกบูชาบวงสรวงอ้อนวอนขอ พวกที่นั่งสมาธิภาวนาหมดแล้วก็ทำเขียนเอาตามนั่นแหละ ทำตามท่องตามจดจำตาม ไม่ได้ทำตามนั้นแล้วแต่เขาก็ถกกันเรื่องนี้เลยเรื่องปรัชญาเรื่องปรัชญาชีวิต เรื่องปรมัตถ์ กับเรื่องข้อคิด เรื่องสมมุติกับเรื่องปรมัตถ์ สมมุติคือมโนภาพไปกับเรื่องปรมัตถ์ที่มันเป็นจริง เป็นวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์กายวิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาศาสตร์ ทั้งทางกายทั้งทางจิตนั่นแหละ ทั้งทางวัตถุ ที่เป็นรูปธรรมและทั้งนามธรรม เขาก็ถกกันว่าเดี๋ยว เรื่องปรมัตถ์ ความเป็นจริงที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆของมันอยู่อย่างนั้นอย่างหนึ่ง แล้วก็เรื่องสมมุติ อย่างหนึ่ง ถกกันแต่เรื่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็มาต่อยอดเพราะเขามีข้อคิดไว้อยู่แล้ว ก็มาต่อยอดออกจากเขา มันทำเขาทำสุดแล้วมันไปไม่เป็นเลย เบิดวิซ่าเขาแล้ว ถึงอรูปฌานที่8แล้วสุดวิชาของเขาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดี มาต่อของเขาไปอีกจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อของเขาไปอีกซึ่งไม่มีใครต่อไปได้นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นใครต่อไปได้ก็คือพระพุทธเจ้าใครต่อไปได้คือพระปัจเจกพุทธเจ้าใครต่อไปได้คือพระอรหันต์ต่อจากนี้ไป เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต่อไปได้นั่นแหละพระพุทธเจ้านั่นแหละพระอรหันต์ ใครต่อไปได้ใช่เลย นอกมันต่อไปไม่ได้ คาอยู่ตรงนั้นแล้วมาถึงตรงนั้นก็คาใครต่อให้ไปได้แล้วเป็นครูสอนให้ต่อไปอีก นั่นแหละพระพุทธเจ้านั่นแหละพระอรหันต์ใครก็ได้ ถ้าทำอย่างนั้นได้ จึงคนจะทำอย่างนั้นก็คนที่เฉลียวฉลาดมีปัญญามีความอดความทนมีขันติมีวิริยะมีความเพียรเท่านั้น ถึงจะต่อไปได้ คนไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความเพียรพอไปไม่ได้ ไม่มีความอดความทนไม่มีขันติมีวิริยะ ไม่พยายามไม่ศรัทธาไม่ตั้งใจจริงๆไปไม่ได้ เพราะมันยากเหลือเกินทำตามเขายังยากแล้ว ต่อไปอีกจากนั้นอีกมันก็ยากยิ่งยาก แค่ทำตามฌานที่เขาบอก1 2 3 4 5 6 7 8ยังยากแล้วดิ นี่เราแค่มาเรียนตามหลังฌาน1 2 3 4 5 6 7 8นี่ก็ยังยากจนว่าไม่รู้จักฌานเลยเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้เรา ไม่รู้จักฌานเลยเรียกว่าฌานก็คืออะไรฌานคือนั่งแล้วดับคือฌาน ทั้งนี้มีอยู่8ขั้น9ขั้นฌานนั่นนะ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อให้อีกขั้นหนึ่งฌานที่9มี9ขั้น ที่จริงเขาก็มีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามัน9คนละ9นั่นเลยฌานมันคนละฌานกัน มันเหมือนกันแต่มันต่างกัน มีความต่างในความเหมือนเหมือนอยู่ต่าง ไม่เหมือนกันก็ต้องทำเอาจริงเอาจังถึงจะเห็นมัน ซึ่งฌานก็ตามวิปัสสนาที่ต่อยอดไปอีกก็ตามก็คือปัจจุบัน อย่าลืมปัจจุบันวินาทีนี้วินาทีนี้เราจะให้เพ่งใกล้ๆอย่าเพ่งไกลเพ่งไกลเป็นอดีตอนาคตหมด เพ่งไปไกลปุ๊บเป็นอดีตเป็นอนาคตหมด ถ้าไม่เพ่งไกล พอเพ่งไกลปุ๊บมันลืมตัวทันทีเลย อย่ามาเพ่งคืบหนึ่งนิ้วหนึ่งเซนหนึ่ง หรือที่ดั้งจมูกหักที่หนังตาเลยเพ่งจ่อ มันถึงจะได้ถ้าไปจ่อไม่ได้ มันต้องจ่อเข้าไปอย่างเดียวเท่านั้น พอจ่อเข้าไปมันถึงจะนิ่งเป็นหนึ่งขึ้นมามันถึงจะไม่ไหลออกไปข้างนอกไม่งั้นเป็นอดีตอนาคตมันถึงจะเป็นปัจจุบันจ่อเข้ามาแล้วเป็นปัจจุบัน แต่เพ่งออกไปเป็นอดีตอนาคต ซึ่งอดีตอนาคตมันถ้าไปหลงเข้ามิติไปเลย ลืมตัวไป มันกลายเป็นความฝันเหมือนฝัน มันไม่ใช่ความจริงการที่อยู่ไม่อยู่กับความจริง มันไม่เป็นปัจจุบัน มันก็มีแต่หลงเรียกว่าโมหะโมหะเรียกว่าความหลงนี่ คำว่าโมหะโมหะวิชา แล้วก็เกิดโมหะก็คือหลงเข้ามิติไปเป็นอดีตเป็นอนาคตไป ไม่อยู่ไม่คืนมาสู่ปัจจุบัน ฌานก็คือปัจจุบันวิปัสสนาก็ยิ่งเป็นปัจจุบันอะไรที่ปรากฏก็คือปรากฏอะไรหายไปก็คือหายไปยังอยู่ก็คือยังอยู่ อะไรเกิดก็คือเกิดอะไรดับก็คือดับ ต้องเป็นปัจจุบัน วิปัสสนายิ่งเป็นปัจจุบันเลยวินาทีนี้วินาทีนี้ ฌานก็เป็นปัจจุบันวิปัสสนาก็เป็นปัจจุบันถ้าไหลออกจากนี้ไปก็เข้ามิติไปแล้ว